เช็คเสียงนิดนึงนะครับ ได้ยินไหมฮะ ได้ยินหรือยังครับ ตอนนี้เราไลฟ์สดเลยนะฮะ โอเคครับผมสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมอ้นนะครับ ปัญญานิตอิพันตีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่นะครับโชว์รูมลำลูกกานะครับคลองสี่นะฮะ เอ็ม จี ของเรานี่เองนะครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันช่องทางนะครับ เอ็ม จี for you นะครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับอ้น for car นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาลูกค้ามาดู เอ็ม จี สี่ นะครับ ตอนนี้เราเป็นกระแสฮอตฮิตมากๆนะครับผมตัวรถนะครับอยู่ด้านหลังผมแล้วทั้ง สี่ แบบนะครับ ตั้งแต่รุ่น D รุ่น X รุ่น V นะครับ แล้วก็ Xpower นะฮะ คัน สี่ คันนี้ฮะด้านหลังผมเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูรุ่น D ก่อนนะฮะคันนี้เลยนะครับ คันนี้ฮะสีส้มนะครับรุ่น D นะฮะรุ่น D นะครับผมก็ด้านหน้าของเขานะครับจะเป็นไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นหลอดเดียวนะ แต่เป็น แอล อี ดี ให้นะครับ แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้านะครับ แบบเปิดปิดได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นระบายความร้อนได้นะครับ ตัวกล้องด้านหน้าไม่มีนะ ผมบอกได้เลยรุ่น D นะครับ เรามาดูข้อแตกต่างกันก่อนเนาะรุ่น D นะครับไม่มีกล้องด้านหน้านะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ผมก็ล้อแม็กนะครับก็ให้มา สิบเจ็ด นิ้วนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะฮะ กระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำนะครับ พับเก็บได้นะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นพับเก็บแบบอัตโนมัตินะครับ ล็อกรถเก็บเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนนะฮะจะเป็นหลังคาสีเดียวกับตัวรถนะครับ คันนี้สีส้มหลังคาสีส้มนะครับ คันนี้เดิมๆเลยนะฮะไม่ได้แต่งอะไรมากเลยนะครับ ผมแล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น ตัวนี้เลย รุ่น D นะครับ สปอยเลอร์เนี่ยจะไม่มีมากับตัวรถนะครับ ตัวนี้นะจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวด้านท้ายนะครับผมเป็นไฟท้ายแบบนี้นะครับ แต่ตรงนี้นะฮะตรงนี้เลยนะครับ จะไม่มี ไฟ แอล อี ดี Projection Light นะครับผมก็จะเป็นแบบสปอยเลอร์แบบนี้ให้นะครับ แล้วก็พิเศษนะครับสำหรับรุ่น D นะจะมีกล้องหลังนะครับ กล้องมองหลังให้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กล้องมองหลังแล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะให้นะครับ ปัดน้ำฝนหลังมีให้นะครับ อันนี้คือรุ่น D นะครับ รุ่น D ภายนอกเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ภายในของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำทั้งคันเลยนะครับ ลูกค้าชอบมากนะ สีดำแบบสปอร์ตนะครับ เป็นเบาะผ้าสลับหนังนะครับ ตัวนี้รุ่น D นะครับ หน้าจอนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะฮะสิบสอง สิบสอง นิ้วนะครับอ่ารองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แบบไร้สายด้วยนะครับ Auto Hold มีให้ Cruise Control มีให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับ มีให้นี่คือรุ่น D นะครับ ชัดเจนเลยนะฮะรุ่น D เนี่ยภายในดำหมดเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ ลูกค้าชอบอยู่แล้วนะครับ สีดำนะครับ ให้ความเป็นสปอร์ตนะครับ นี่คือตัวรถรุ่น D นะฮะ แล้วก็คันนี้สีส้มนะครับ สีส้มทำไมลูกค้าออกรถเยอะมากนะครับ ตอนนี้นะฮะเป็นสีฮิตมากเลยนะครับ สีส้มนะ เพราะอะไรรู้ไหม มาเลยครับ ด้านหน้าดีกว่านะฮะ ตัวรถนะครับ สีส้มคันนี้รุ่น D นะครับ พิเศษนะ จากเดิมนะครับ ราคาของเขานี่เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้นะฮะเหลืออยู่ที่นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับเจ้าสีส้มรุ่น D นะครับ ผมบอกได้เลยนะ ราคาพิเศษแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ รถกำลังจะหมดแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าเนี่ยสนใจก็รีบทักมานะครับ ถ้าใครดูเพจนี้อยู่นะครับ หรืออ่า follow ผมอยู่นะฮะ ก็คือรีบทักเลยนะครับ เฉพาะสีส้มนะ รถกำลังจะหมดแล้วนะครับ พิเศษจริงๆนะ เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท เหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับสีส้มนะครับ สีอื่นทักมานะครับ แล้วก็คันนี้นะฮะรุ่น D นะ ข้อแตกต่างกับรุ่น X รุ่น V เนี่ยผมวันนี้ผมพามาดูเลย ตัวนี้นะครับ แรงม้าเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แบตเตอรี่วิ่งได้อยู่ สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ อันเนี้ยไม่ได้ต่างกับรุ่น X เลย ไม่ได้ต่างกับรุ่น V เลย แต่ออปชั่นต่างกันครับ เรามาดูรุ่น X กันดีกว่าอ่ารุ่น X นะครับผมไฟหน้าของเขาครับ ด้านหน้านี้เลยนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี สาม หลอดเลยนะครับ ตรงนี้นะชัดเจน Full แอล อี ดี แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบไฟเลี้ยวนะฮะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับของรุ่น X นะครับ กล้องด้านหน้าครับมีให้นี่รุ่น X นะครับคันนี้สีดำนะ กล้องด้านหน้ามีให้ครับโอเคกล้องรอบคันนะสำหรับรุ่น X นะครับล้อแม็กแบบเดียวกันกับรุ่น D เลยนะครับเอามาดูใกล้ๆเลยนะฮะล้อแม็กตัวเดียวกันนะครับกับรุ่น D ไม่ได้ต่างกันนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างไม่ได้ต่างกันตรงนี้เหมือนกันครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตรงนี้เพิ่มเติมมาให้ครับ จะเป็นตัวกล้องมองภาพรอบทิศทางครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ ข้างซ้ายข้างขวามีให้หมดนะครับ พับเก็บอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ ตัวด้านบนนะฮะ ถ้ารถรุ่น X นะครับ หลังคาจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ แยกส่วนนะ สีดำนะครับ สีรถเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ หลังคาข้างบนจะเป็นสีดำนะครับสำหรับรุ่น X นะ แต่คันนี้สีดำอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ด้านหลังครับ อันนี้เพิ่มเติมจากรุ่น D เลยนะครับ ด้านหลัง ตัวนี้นะครับก็จะมีเป็นสปอยเลอร์ขนาดใหญ่มาให้นะครับ นี่แล้วก็ไฟท้ายนะครับแบบ Position Light นะครับ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามมากกลางคืนสวยมากเลยนะครับ กล้องรอบคันนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ อันนี้คือรุ่น X นะครับ รุ่น X แต่ว่าต่างกับรุ่น D ยังไงนะครับ ก็คือภายในนะครับ ภายในเนี่ยของเขาจะเป็นสี two-tone นะครับ แบบนี้เลยนะครับ หน้าจอขนาดเดียวกันนะครับ ทั้งสองหน้าจอเลย แต่ภายในของเขาจะเป็น two-tone นะครับทำให้รถดูเนี่ยกว้างมากขึ้นนะครับอ่าระบบที่ให้มาครับผมก็คือ Android Auto นะครับ แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายอยู่แล้วนะครับ อันนี้มีให้แล้วก็เพิ่มเติมจะเป็น Wireless Charge นะครับ อยู่ในช่องตรงนั้น เดี๋ยวผมไปด้านนู้นเนาะลูกค้าอยู่ดูก่อนได้เลยนะครับ ตัวไฮไลท์ของเขาก็คือเป็น Wireless Charge นะครับ ตั้งแต่รุ่น X ขึ้นไปนะ รุ่น X ขึ้นไปจะให้ wireless charge ตรงนี้นะครับ ระบบ iSmart มีให้นะครับ แอบตรงนี้หน้าจอก็จะแบบพิเศษมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีออปชันหลาย ๆ อย่างนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ระบบตัว การจัดการรถยนต์เนี่ยครับก็จะเพิ่มในเรื่องของระบบ เอ ดี เอ เอส ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีระบบ iSmart ขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับเจ้ารุ่น X ขึ้นไปนะครับ มีระบบ iSmart นะครับ โทรฟรี ห้าสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว มือถือเนี่ยเราสามารถสั่งการจากมือถือได้เลยว่า อยากให้รถมันสตาร์ทยังไงนะครับ ที่ไหนนะครับได้หมดแล้วก็รถอยู่ตรงไหนนะครับ สั่งเปิดแอร์ได้ อันนี้คือระบบ iSmart นะครับ ก็ติดตั้งตั้งแต่รุ่น X ขึ้นไปนะครับ รุ่น X ขึ้นไปนะครับนะตัวนี้ก็จะมีเหมือนกันครับ ก็คือไฟหน้าออโต้นะครับ cruise control แบบ Adaptive นะครับ ตามรถคันข้างหน้านะครับ ตัวนี้มีให้หมดนะครับ Wireless Charge เพิ่มเติมก็คือเบาะก็จะเป็น two-tone แบบนี้นะครับ ภายในเป็นแบบนี้ แล้วก็กระจกตัดแสงออโต้นะครับ ตัวนี้ก็คือรุ่น X ขึ้นไปนะครับ แรงม้าเท่ากันครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แบตเตอรี่วิ่งได้เท่ากันครับ ก็คือ สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลนะครับอ่ะมาดูด้านหน้ากัน สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเหมือนกันนะครับ แต่ราคาต่างกันนะ เพราะว่าตัวนี้ให้ระบบความปลอดภัยเข้ามาสูงเลยนะครับ สูงไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนช่วงล่างเหมือนกันหมดนะครับ แบตเตอรี่เหมือนกัน แรงม้าเหมือนกัน แต่ราคาต่างกันนะครับ เดิมของเขาเลยนะฮะ อยู่ที่ แปดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ พิเศษวันนี้นะฮะสำหรับช่องเพจนี้นะฮะ แล้วก็ช่อง YouTube นี้เท่านั้นนะครับ ราคาคันนี้นะครับ ไม่ถึง เจ็ดแสน แล้ว X นะฮะ ไม่ถึง เจ็ดแสน ทักมาเลยนะครับ เราไปรุ่นนี้ดีกว่าฮะ รุ่นนี้ฮะ ไฮไลท์พิเศษเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการหารถที่วิ่งได้ไกลมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เลย เอ็ม จี สี่ รุ่น V รุ่น V นะครับ ข้างหน้าเหมือนกับรุ่น X หมดเลย ไม่ได้ต่างกันเลยครับ แบบเดียวกันหมดเลยนะครับ แต่ต่างกันตรงไหนรู้ไหมครับ คือล้อฮะ มาดูตรงนี้ได้เลยครับ ล้อขนาด สิบแปด นิ้ว แม็กอลลอยโชว์ลายแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ สิบแปด นิ้วนะครับ ให้มากับตัวรถเลยนะครับ ถ้าวิ่งไปครับ ลูกค้า ดูได้เลย แยกรุ่นได้เลย ตัวนี้คือรุ่น V นะครับ แบบเดียวกันเลยครับกับ Xpower นะ แต่ว่าตรงนี้ผมมาเจาะรุ่น V ให้ก่อนนะฮะ รุ่น V นะครับผมก็คือให้พิเศษมาก็คือล้อ สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะฮะ อันนี้ขนาดใหญ่เลย หกสิบสี่ กิโลวัตต์นะครับ วิ่งได้ถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลนะครับ แต่แรงม้าเหมือนกันครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อยากได้ระยะทางมากขึ้นนะครับ ต้องเป็นรุ่น V เท่านั้นนะฮะ ภายนอกภายในเหมือนกัน ออปชั่นแบบเดียวกันกับรุ่น X นะ แต่ตัวนี้ล้อ สิบแปด นะ แล้วก็แบตเตอรี่วิ่งได้ถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลนะครับ อันนี้ความจุของแบตมันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาของเขานะครับ จากเดิมเลยนะฮะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้เหลือไม่ถึง เจ็ดแสน ครับ เอาไปเลยฮะ รุ่น V ฮะ หาไม่ได้แล้วนะครับ หายากแล้วนะฮะ ไปรุ่นนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้ผมชอบมากนะครับ ต้องมีทักษะในการขับจริงๆนะ เห็นสีอย่างนี้นะครับ เป็นอะไรไม่ได้เลย X Power นะฮะ เอ็ม จี สี่ X Power นะครับผม ราคาก่อนเลยดีกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้นะฮะ มีไฮไลท์ให้แน่นอนนะครับอ่ะด้านหน้าครับ พิเศษหน่อยนึงนะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยเหมือนกับรุ่น X รุ่น V นะครับ ไฟหน้านะเหมือนกันเลยครับ แต่ที่แตกต่างคือกระจังด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตัวสปอยเลอร์เอ่อตัวสเกิร์ตด้านหน้าของเขาเนี่ยแบบ built-in อย่างเงี้ย มันแบบเงานะครับ ตัดด้วยตัวนี้ครับคาร์บอนแบบนี้เลยนะครับ สีคาร์บอน metallic แบบนี้นะครับทำให้รถมันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เงานะฮะ สีเงาดำเงาหมดนะครับ ทุกอย่างนะครับ โลโก้ก็คนละแบบนะครับ X Power นะต้องเป็น X Power นะฮะ นี่หน้ากากของเขานะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นดำนะครับ ล้อนะฮะ ไฮไลท์เลยนะครับ คันนี้นะ ผมบอกได้ก่อนนะครับว่ามันแรงแค่ไหนก็คือ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับ แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ มันต้องเอาอยู่ด้วยการเบรกแน่นอนนะฮะ คันนี้ต้องเบรกใหญ่ครับ จานดิสเบรกฮะ แตกต่างกับรุ่นทุกรุ่นเลยนะครับ จานเนี่ยขนาดใหญ่ครับ และมี สอง ช่องเลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็น สอง จานนะครับ พูดง่ายๆว่าจานคู่เลย แล้วก็มีตรงกลางเนี่ยจะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับผมนี่จานขนาดใหญ่แล้วก็พร้อมด้วยตัวนี้ครับ ฝาครอบเบรกนะครับ สีส้ม ตีตาว่า X Power สวยงามมากนะครับ พิเศษนะ และเป็นดิสคู่หน้าหลังเลยนะครับ ขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ฮะมอเตอร์คู่นะครับ แรงม้า สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า วิ่ง สี่ ล้อ ขับ สี่ นะครับ X Power นี่ขับ สี่ นะครับ ผมบอกได้เลยนะว่าแรงจริงนะฮะสำหรับรถที่ลูกค้าต้องการความแรงนะครับ แล้วก็มีทักษะในการขับนะครับ ภายในกันดีกว่านะครับ ภายในตัวนี้นะครับ ผมก็จะเป็นแบบสีดำทั้งหมดนะครับ ลูกค้าเห็นเห็นไหมอ่านะครับ เริ่มแสงน้อยแล้วตัวนี้จะเป็นดำทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ จะเป็นหนัง Alcantara ตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็นั่งโอบกระชับมากๆนะครับ โอเค ระบบเหมือนกันนะครับ กับทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ให้เบาะหนัง Alcantara แล้วก็แป้นเบรกแบบสปอร์ตให้นะครับ นี่เลย แป้นเบรกแบบสปอร์ตนะครับ แต่พิเศษนะ ตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยมันสามารถปรับอุ่นได้นะครับ ปรับให้มันอุ่นได้ถึง สาม ระดับนะครับ ตอนนี้ใกล้หน้าหนาวแล้วเนาะ ลูกค้าได้สัมผัสแน่นอนนะครับ ความหนาวนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่องเที่ยวบนเขาเนี่ยสบายเลยครับ อันนี้อุ่นแน่นอนนะฮะสามารถปรับตั้งได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะแบตเตอรี่วิ่งได้นะครับ ระยะทางนะฮะ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ เฉพาะรุ่น X Power นะ เหตุใดทำไมถึงวิ่งได้ถึง แปดร้อย เอ้ย สี่ร้อยแปดสิบ เองนะครับ ต่างกันกับรุ่น V ทั้งที่แบตมันเท่ากัน เพราะตัวนี้ มันใช้ปริมาณเชื้อเพลิงค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นมอเตอร์คู่นะครับ โหมดสปอร์ตเนี่ยลูกค้ารู้เรื่องเลย ความเร็วสูงสุดเลยนะ ศูนย์ถึงร้อยนะครับ สามจุดแปด วิเท่านั้นนะครับ อัดเต็มเนี่ยลูกค้ารู้เรื่องเลยนะครับ คันนี้นะต้องมีทักษะจริง เหมือนกันครับ ตั้งแต่รุ่น X รุ่น V นะฮะ สปอยเลอร์ ไฟท้ายแบบเดียวกัน ตัวกล้องรอบคันให้มานะครับ ระบบ iSmart ให้มาครบนะครับ ครบหมดเลยนะ โอเค เราไปด้านหน้ากันดีกว่า X Power นะครับผมก็บอกได้เลยนะฮะ ตอนนี้นะครับสำหรับช่องผมเลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจ X Power นะฮะ ตอนนี้พิเศษจริงๆนะครับ เจ้า X Power นะฮะราคาเดิมนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้นะฮะเหลือไม่ถึงล้าน เหลือไม่ถึงล้าน เอาไปเลย เอาไปเลยฮะ คันนี้เอาไปเลย เหลือไม่ถึงล้านนะครับ ผมบอกได้เลยนะ ลูกค้ารีบทักรีบจองกันเข้ามานะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆนะฮะ รีบติดต่ออ้นนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสองสี่ หกเก้าสี่สี่ ทั้งหมดนี้นะฮะ คือ เอ็ม จี สี่ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับ ทุกรุ่นเลยนะฮะ ตั้งแต่ ดี เอ็กซ์ วี นะครับ ผมบอกได้เลยนะว่าราคาพิเศษจริงๆ แล้วก็หมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับยิ่งเป็นรุ่น D สีส้มตัวนั้นนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ รุ่น X นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจาก แปดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เหลือไม่ถึง เจ็ดแสน นะครับ เหลือไม่ถึง เจ็ดแสน รีบทักกันเข้ามานะ รุ่น V นะครับ อยากได้ระยะทางนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เหลือไม่ถึง แปดแสน รีบทักเข้ามา X Power นะครับ ไม่ถึงล้านนะครับผมย้ำกันอีกครั้งนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการ เอ็ม จี สี่ นะครับผมก็ตัวรถนะครับยังรับประกันแบตเตอรี่ให้นะครับผมตลอดอายุการใช้งานนะครับ ทั้งแบตเตอรี่ทั้งมอเตอร์นะครับ แล้วก็ชุดขับเคลื่อนมอเตอร์ สี่ คันนี้นะครับ สี่ แบบนี้รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับช่องทางผมนะครับ วันนี้ผมพามารีวิวทั้ง สี่ แบบเลยนะครับ ก็ติดต่ออ้นได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสองสี่ หกเก้าสี่สี่ หรือทักข้อความเพจได้นะครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ